ดีค่ะทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องnpaphattนะคะนี่นะคะเราจะมาพูดเรื่องเป้าหมายของทุกคนกันค่ะ อยากรู้ว่าทุกคนปกติเป้าหมายจะตั้งไหมคะตอนช่วงทุกๆต้นเดือนของเนยเนยตั้งนะ เราวันนี้จะมาบอกข้อดีของการตั้งเป้าหมายทุกเดือนกันนะคะ แล้วก็การทำ vision board รายเดือนนะคะ ปกติเนี่ยเราจะได้ยินแต่เป็น vision board รายปีเนาะ จะทำกันทุกๆ สิ้นปีทุกๆ ต้นปีนะคะ แต่อันเนี้ยเราจะพาทุกคนมาทำ vision board นะคะ ทุกๆ ต้นเดือนกัน การทำ vision board ทุกๆ ต้นเดือนนะคะ ก็เหมือนการตั้งเป้าหมายเลยค่ะทุกคน มันจะเป็นการแบบว่าดูภาพรวมของเรานะคะว่าเราอยากให้เดือนนี้เนี่ยภาพรวมของเราเป็นประมาณไหนนะคะ มันจะเป็นการทำให้ vision board รายปีเราชัดขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนเราจะบอกว่าการทำแบบนี้มันทำให้ vision board ของเราอะประสบความสำเร็จมากเลยนะคะแล้วก็แป๊บเดียวค่ะทุกคนเราสามารถทำ vision board รายปีเนี่ยสำเร็จไปแล้วนะคะ จนต้องทำ vision board อันใหม่ ปีนึงเนี่ยจะทำประมาณ 2-3 อันเลยนะคะทุกคน เพราะการทำ vision board รายเดือนเนี่ยมันทำให้เราสำเร็จเร็วขึ้นนะ จะแปะไว้ตรงนี้นะคะว่า vision board รายเดือนของเรามีอะไรบ้างนะคะทุกคน จะมีแบบ 5 อย่างด้วยกันนะคะทุกคน จริงๆมันมี 6 อย่างนะ แต่เราแค่หารูปที่มันเข้ากับเราไม่ได้ ก็เลยตอนนี้เรามี 5 อย่างนะคะ รูปแรกนะคะเป็นรูปผู้หญิงที่ยืนพิงตู้นะคะทุกคน คือมันหมายความกับเราว่าเราอยากแต่งตัวให้ดูดีขึ้นนะคะ และอยากแต่งตัวให้เก่งมากขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้ ไปที่เป็นรูปผู้หญิงเอียงหน้าอย่างนี้นะคะ ก็คือการที่แบบว่าเราอยากแต่งหน้าเก่งมากขึ้นแบบเขานะคะ หรือไม่ก็แต่งโทนเดียวกับเขานะคะ เรารู้สึกว่ามันสวยมากเลยนะ ถัดไปนะคะข้างล่างรูปผู้หญิงเลยนะคะ จะเป็นรูปที่มันเหมือนกล่องข้าวอะไรสักอย่างใช่ไหม อันนี้คือหมายความกับเราว่าคือเราอยากขายข้าวนะคะ ทุกคน อาจจะไม่มีคนรู้นะคะ ตอนนี้คือเรากำลังขายขนมเนาะส่งตามหอพักนะคะ เพราะเราอยู่ใกล้มหาลัยนะคะ ทุกคนเราไม่ได้อยากขายแค่ขนมนะคะ คือเราอยากขายแบบพวกข้าวด้วยนะคะ ทุกคนพวกข้าวแซนด์วิชด้วยนะคะ ก็เลยแบบว่าตั้งไว้ว่าเดือนนี้เราอาจจะได้ทำขายนะคะ ถัดไปนะคะเป็นรูปคุกกี้นะคะ ทุกคนรูปคุกกี้เนี่ยเห็นเลยว่าแบบมันก็ธรรมดามันทำไม คือตอนนี้เราก็อยากขายคุกกี้อยู่นะคะ แต่เราแค่อยากมีรสชาติที่มันหลากหลายมากขึ้นนะคะ การทำรสชาติหนึ่งเนี่ย คือมันใช้เวลานานมากนะคะ เพราะว่าเรากว่าจะลองสูตรเสร็จใช่ไหมคะ กว่าจะอร่อย กว่ารสชาติหน้าตาจะได้ กว่าจะเอาไปให้คนอื่นลองชิมนะคะ กว่าจะได้ขายเนี่ย คือมันใช้เวลานานมากเลยนะคะ อย่างสูตรแรกที่เราออกมาเนี่ย เราใช้เวลาแบบเกือบเดือนเลยนะคะ กว่าที่จะแบบให้คนลองชิมนู่นนี่กว่าจะ test ผ่านคือทิ้งไปเยอะมาก แล้วก็เสียดายวัตถุดิบไปหลายอย่างมากเลยนะคะ อันนี้ก็เลยตั้งไว้ว่าเดือนนี้ยังอยากได้ รสชาติอื่นเพิ่มมาอีกนะคะ ต่อไปนะคะที่เห็นเป็นอะโวคาโดหรือแบบไข่ดาวเนี่ย อันนี้คือเราอยากกินอาหารให้ healthy มากขึ้นนะคะทุกคน อยากกินอาหารหรือผักที่มันหลากหลายมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้กินแต่เนื้อกับแป้งนะคะ อยากกินผักมากขึ้นเป็นการรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะเราคงอยาก ให้มันมีการ เป็นรูปเหมือนเรียนจบนะคะทุกคน เพราะว่าเดือนนี้เป็นตัวชี้ชะตาของเด็กปี 4 เลยนะคะ ว่าจะจบหรือไม่จบนะคะ เพราะมันมี present จบนะคะ present ขอทุนวิจัยนะคะทำเล่มจบนะคะ เนยต้องทำให้เสร็จภายในเดือนมีนาคม คือเป็นอะไรที่แบบว่า ยากมากเลยทุกคน เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่จะต้องทำมาก แล้วไหนจะงานพาร์ทไทม์ที่เราก็ต้องทำอีกนะคะ งาน TikTok อีกนะคะ ไหนจะงานส่งขนมทำอาหารอะไรอีกนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราไม่มีภาพรวมอะไรแบบนี้ทุกคนคือบอกเลยว่ามันจบตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ เพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะโฟกัสที่อะไรก่อนกันแน่นะ อยากจะบอกว่านอกจากนี้เนี่ยเรายังทำ planner ด้วยนะคะทุกคนเป็นรายเดือนแล้วก็เป็นรายสัปดาห์นะคะ เราก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพตรงนี้ให้นะคะ เป็นรายเดือนของเดือนมกรานะคะ อันนี้คือจะทำแบบเยอะที่สุดเลย เพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยที่เราทำนะคะ เราก็ทำเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้เยอะหรือชัดเจนเท่าตอนเดือนมกรานะคะ เดือนมีนาก็อยากทำอะไรให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แถมเรายังอยากมาลุยนะคะ YouTube ให้มันเต็มที่มากขึ้นด้วยค่ะทุกคน ต่อให้เราจะลงคลิป น้อยหรือว่าแบบว่าลงคลิปแบบเวลาไม่เยอะมากแต่หวังว่าทุกคนจะมาดูกันนะคะฝากถึงคนนะคะที่เพิ่งจะเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ช่องเรานะคะจะเป็นช่องแบบแนวพัฒนาตัวเองนะคะ เป็นไลฟ์สไตล์นะคะทุกคนอาจจะมีอาหารบ้างประปรายนะคะ แต่จะพยายามมาอัพคลิปให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ บ๊ายบาย